สวัสดีครับผมสวัสดี ท่านผู้ชมครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ เดี๋ยวมาอัปเดตนะครับโปรโมชั่นส่งท้ายเดือนสิงหาคมนะครับ เดี๋ยวกันยายนนี้ก็จะเป็นโปรโมชั่นใหม่ละอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ โปรโมชั่นฟรีดาวน์สำหรับรุ่น L นะครับผมก็ยังอยู่นะครับผู้ใดที่จองทัน ภายในเดือนสิงหานี่ก็ยังได้อยู่นะครับผม วันที่มื้อนี้วันที่ 30 แล้วนะครับ30 31 นี่จองส่งเอกสารจองโปรโมชั่น ซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้านะครับ แล้วก็ฟรีดาวน์ก็ยังได้อยู่นะครับผม L5018 ครับยอดนิยมนะครับ รถยอดนิยม L5018 SP นะครับผม ราคาเงินสดพร้อมชุดใบมีดดันดินพร้อมผ่าน6เนาะ ราคาเงินสดอยู่ที่ 815,900 บาทนะครับ 815,900 บาทครับ เบิ้งรถเพิ่นครับ เต็มเลยนะครับ สต็อกอยู่นี่50แรงนี่ เป็นอันดับหนึ่งนะครับสำหรับรถใหม่เพราะว่าขายดีเลยนะครับสำหรับ L5018 ปนี้ดาวน์นะครับ ดาวน์เริ่มต้นแค่0 บาทครับบ่ต้องใส่เงินดาวน์เลยจักบาทนะครับผม ค่าทะเบียนพรบก็บ่ได้เสียนะครับเอารถไปใส่ก่อนเลยนะครับ ซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้าบัดนี้ครับ เริ่มจ่ายงวดย่อยนะครับ งวดแรกเดือนมกรานะครับงวดใหญ่เดือนธันวานะครับ งวดย่อย2,000จังซี่ มกราถึงพฤศจิกาเดือนละ2,000ธันวากะอยู่ที่143,000นะครับ แต่ถ้าเป็นลูกค้าปลูกอ้อยหรือปลูกมันนะครับ สามารถผ่อนรายปีได้นะครับ หลักๆก็จะเน้นเป็นที่ลูกค้าไร่อ้อยนะครับผ่อนรายปีได้เลยนะครับบ่ต้องมีงวดย่อยนะครับ ปีหนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณ160,000160,000กว่าบาทนะครับ ประมาณปีละ165,000ประมาณนี้นะครับ สำหรับ L50 ครับ ขยับลงมาจากหน่อยครับ L4018 นะครับ L4018 SP พร้อมคานหาพร้อมโรตารี่นะครับ ราคาเงินสด 657,000 บาทนะครับ 657,000 บาท ดาวน์กับ0 บาทคือกันนะครับ เริ่มต้น0 บาทนะครับ ดาวน์35,000รับรถ0 บาทคือกันนะครับ บ่ต้องใส่เงินหยังเลย ครับบัดนี้ผ่อนรายปีมีงวดย่อย8 ปีเนาะงวดย่อย2,000งวดใหญ่ก็อยู่ที่ 111,000นะครับ111,000นะครับ หรือจะผ่อนเป็นรายปีแบบลูกค้าไร่อ้อย ก็ต้องดาวน์10%นะครับ หรือลูกค้าปลูกมันในพื้นที่ก็สามารถผ่อนรายปีได้เลย นี่ก็ซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้าก็ฟรีดาวน์ก็ยังได้อยู่นะครับ ผู้ใดที่สนใจ เอารถไปใส่ฟรีก่อนนะครับผม มกราจึงค่อยเริ่มจ่ายงวดย่อย2,000ครับงวดใหญ่110,000นี่อยู่เดือนธันวาเลยนะครับ เดือนธันวาปี68นะครับผมปีนี้ก็เอารถไปใส่ฟรีๆซะก่อนบ่ต้องจ่ายหยังเลยนะครับ รุ่นขยับลงมาเป็น L32 ครับ L3218 SP กับ เงินสดกับ560,000นะครับ560,000 1,800 ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ดาวน์เริ่มต้น 0 บาทคือกันครับ งวดย่อย 2,000 งวดใหญ่แค่ 90,000 นะครับ งวดใหญ่แค่ 90,000 ประมาณ 93,000 นะครับ งวดย่อย 2,000 งวดใหญ่ 93,000 นะครับ ไปแบบเร็วๆแน่เด้อครับพี่น้องครับ เฮ็ดนานะครับ 32 40 เฮ็ดนาเฮ็ดมันนะครับ ถ้า 50 ก็เฮ็ดได้เบิดเลยครับ L5018 นี่เฮ็ดนามันอ้อยนะครับ สำหรับผู้ใดที่หารถใหม่อยู่ แล้วก็มีขยับขึ้นมาจักหน่อยเป็น MU57 ครับ MU5702 ใหม่นะครับ นี่ เห็นปะลูกค้าผมมาจากมุกดาหารเพิ่นจองไว้นะครับ รอผลอยู่ MU57 นะครับ พร้อมใบมีดดันดินนะครับ ชุดใบมีดดันดินพร้อมผานหกใหม่นะครับ ราคาเงินสดอยู่ที่ 1,031,000 ครับ 131,000 ดาวน์เริ่มต้นสำหรับลูกค้าใหม่ดาวน์เริ่มต้น ให้ดาวน์ต่ำสุดๆเลยครับผม อยู่ที่ 20,000 บาทนะครับผม ให้ดาวน์ต่ำสุดเลย 20,000 นะครับ ซอยดาวน์เต็มที่เลยนะครับผม ดาวน์เริ่มต้น 87,000 นะครับ ผมลดให้เลย เหลือ 20,000 ซอยดาวน์ไปเลย 67,000 ครับ เหลือแค่ 20,000 ลูกค้าจ่าย 20,000 จบเลยครับ บ่ต้องเสียค่าหยังครับ ทะเบียน พรบ ภาษีปีแรกทางร้านเฮ็ดให้เบิดครับผม ได้อุปกรณ์ผานตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ในราคาผานตัวหนึ่ง ผู้ใดอยากได้โรตารี่เพิ่มก็แจ้งสอบถามราคากันเข้ามานะครับ ค่างวดนะครับ สมมุติว่าลูกค้าทำไร่อ้อยจังซี่นะครับ ผ่อนรายปี 8 ปีนะครับ ปีละ 202,000 ปีละ 202,000 บาทครับ บ่มีงวดย่อยครับผม ปีละ 202,000 บาท บ่มีงวดย่อยสำหรับลูกค้าทำไร่อ้อยนะครับ ถ้าบ่ได้เฮ็ดไร่อ้อยก็เป็นรายปีมีงวดย่อยครับ งวดย่อย 3,000 งวดใหญ่ก็แสนปลายนะครับ นี่ อันนี้คือ MU5702 ครับ เดี๋ยวยับไปอีกรุ่นหนึ่ง เดี๋ยวมีอีกครับผม เป็นตัวใดดี M62 ปะ M6240 MU49 นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งตัว MU49 กันก็ได้นะครับ MU49 นะครับ ตัวรถพร้อมใบมีดดันดินนะครับ พร้อมผานหกนะครับ ราคาเงินสดอยู่ที่ 842,500 บาทนะครับ 842,500 บาท ราคาจะหลายกว่า L50 อยู่ประมาณแสนหนึ่งนะครับ 842,500 ดาวน์เริ่มต้นนะครับ คันนี้ดาวน์เริ่มต้น 70,000 นะครับ โปรโมชั่นส่วนลด ลดได้อยู่ 50,000 นะครับ รับลดจ่าย 20,000 คือกันนะครับ ลูกค้าจ่ายดาวน์ 20,000 บาทได้เลยครับเด้อ ดาวน์เริ่มต้น 20,000 ได้นะครับ MU4902 ใหม่นะครับ อุปกรณ์ อันนี้คือยกตัวอย่างราคาอุปกรณ์สองชิ้นนะครับ ตัวรถกับใบดันกับผานหก 842,500 นะครับ ดาวน์ 20,000ผ่อนยังไงนะครับผ่อนรายปี สมมติว่าลูกค้าไร่อ้อยนะครับผ่อนรายปีปีละครั้งได้เลยนะครับรายปีปีละครั้งได้เลยครับ ปีละ166,000นะครับ ปีละ 116,000ผ่อน8ปีครับหรือว่าผู้ใดบ่ได้เฮ็ดไร่อ้อยก็สามารถผ่อนรายปีแบบมีงวดย่อยนะครับรายปีมีงวดย่อยก็มีโปรโมชั่นซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้าคือเก่าครับผมเท่ากับงวดใหญ่ก็ยับไปอยู่เดือนธันวานะครับ แล้วก็มี M62 ครับ M6240 ครับ M6240 ครับ ตัวรถความใบมีดานดินแล้วก็ผ่าน6แล้วครับ ราคาเงินสดอยู่ที่1 ล้าน 1 ล้าน แต่ละลืมแล้ว1 ล้านล้านล้าน10,000นะครับ1,016,000ประมาณนี้ครับ1,016,000 บาทนะครับ ได้ผ่าน6นะครับผ่าน6ที่ใช้ตัวเดียวกันครับ MU49 นะครับ1,016,000ดาวนะครับ ดาวเริ่มต้น ตอนนี้จะถ้า โปรให้อ้อยนะครับ ลูกค้า <coughs> ไร่อ้อยจะดาวแค่81,000 81,000หักโปรโมชั่นออกอยู่30,000 40,000 40,000 5 6 7ตัวนี้อาจจะได้ดาวแค่15,000นะครับอาจจะได้ดาวแค่15,000นะครับ ถ้าลูกค้าทำไร่อ้อยนะครับ ลูกค้าเฮ็ดอ้อยนะครับ ผมจะอาจจะได้ดาวแค่15,000 บาทนะครับสำหรับ M62 แต่ว่าถ้าลูกค้าบ่ได้ปลูกอ้อยนะครับ ดาวต้องดาวอยู่ประมาณ 15% 112,000นะครับ 112,000ก็ หักออกไปเลย โปรโมชั่น 30,000 40,000 5 6 7 5 6 60,000อาจจะดาวอยู่ประมาณ60,000นะครับอาจจะดาวอยู่ประมาณ60,000ถ้าบ่ปลูกอ้อยนะครับ ลูกค้าบ่ได้ทำไร่อ้อยก็ดาว60,000ได้ แต่ปลูกอ้อยเอาไปเลยครับ 15,000 บาทนะครับสำหรับ MU M6240 นะครับผม สนใจตัวใดรุ่นใดก็สอบถามได้ครับM75 ก็มีครับ M75 ปลูกอ้อยนี่ ดาวแค่บ่กี่หมื่นนะครับผม M75 M8898 เท่ามีนะครับ ผู้ใดอยากได้ตัวใหญ่ก็สอบถามเข้ามาเบิ่งอันนี้ผมจำเอานะครับ ผมอ่านแล้วก็จำเอาแล้วก็มาบอกสู่พี่น้องเขาฟังนะครับ จะเป็นรุ่น L กับ MU นะครับเด้อคลิปนี้ ครับผู้ใดสนใจก็สอบถามได้ครับ อันนี้คือโปรโมชั่นดีๆของเดือนสิงหาคมนะครับ ส่วนเดือนกันยาก็ต้องรออีกจัก2-3มื้อครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตใหม่รอบประมาณวันจันทร์นะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตโปรโมชั่นของเดือนกันยายนนะครับโปรโมชั่นรถใหม่รถน้อยครับรถน้อยผู้ใดอยากได้ก็สอบถามได้ครับรถน้อยนี่มีทั้งฟรีดาวน์ทั้งดาวน์แค่บ่ถึงหมื่นนะครับรถน้อยดาวน์ 6,000 8,000นะครับผม บ่ถึงหมื่นนะครับ ลูกค้าเก่าฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ แล้วก็โปรโมชั่นลูกค้าเก่า นะครับสำหรับรุ่น L กับรุ่น MU ก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้ครับ 0610244343 ครับ ลูกค้าเก่าจะดาวน์บ่คือลูกค้าใหม่นะครับ ผมจะได้ส่วนลดเพิ่มหรืออาจจะฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ สำหรับลูกค้าเก่าครับผมสอบถามเข้ามาเลย 0610244343 ครับ ผู้ใดสนใจตัวใดสงสัยอันไหนก็โทรมาสอบถามหรือ add ไลน์มาสอบถามได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทรศัพท์นะครับผมครับคลิปนี้ก็ฝากโปรโมชั่นของเดือนสิงหาคม2มื้อสุดท้ายครับ สนใจติดต่อเข้ามาเลยนะครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ